จนฮอดบ้านน่ะเนาะก็ไปกลับมือเฮือนก่อนได้ว่าอยากกินน้ำได้ว่า
กลับไป
เออ
ว่ามาว่าคือผัวแท้ตัว
อืม
โอ้ยเนาะ
เออ
จะไปนะอยู่ว่าอยู่
อืมโอ้มามันนี่คือมีติ๊บข้าวเฮ้ย
ติบเข่าวของปู่อานนท์น้อย
เออให้เรามาหาหน่วย
นี่แหละนี่ก็คือว่าจะให้เจ้าคือ
หาหน่วยแม่นหน่วยใหญ่หน่วยหนึง
อืมยังไม่ได้ขายบ่
ยังบ่ได้ขาย
เออ
คุณน่ะอ้าวมาถือไปให้
แต่ว่ามวยเบิดแล้วมวย
มวยไปได้อีกแล้ว
เบิดแล้ว
เงินก็เบิด
เงินก็เบิดมวยก็เบิด ไปตู้เอาไปซื้อยาเบิดเด้อ
อืม
บ่แม่นยานะซาเนาะ
จ้า
ซา
ได้เอาได้หน่วยหนึ่งหากบ่ได้เอามา
เอ้าคือบอกมา
คือบ่เอามาเอาไว้ซะ
เอามาเมียนปะอันอยู่ห้านพี่ลูกกว่า
ไว้ให้สว่าง ย่าเฮ้ย ซื้อซ่าน่ะ360,000
อันเดียวให้มันได้หน่วยหนึ่งนะว่าจะให้สว่างก่อนหน่อย
เพิ่นสั่งติบ่ให้เพิ่นก่อนติ
เออเพิ่นสั่ง อืมเนาะ
อืม
พอดีแล้วปลาแม่นให้มันใหญ่ตัวเลย
เออ
ปลามันใหญ่ซะก่อน เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ห้านอีกคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อป้าลุงเด้อ กำลังให้ถั่วเดืองเนาะใกล้สิฮอดมื้อฮอด ยามเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มขนมได้พี่น้องเอ้ยแบ่งออกมาเป็นถุงน้อยเนาะพอได้ ขายง่ายถุงละ10,000 กีบพี่น้องเอ้ย ไปแช่นี่โอ้ยได้เต็มถ้วยเลยพี่น้องถ้วยเงินเลยเนาะบัดแช่บัดมันคุยแม่ตู้ลองเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ตู้เราเตรียมเครื่องสิไปหน้าเลย เอาเบิดแล้วบ่ยาดี
เอาล่ะ
แล้วบัดลืมยาดีได้อุตส่าห์ซื้อได้บัด
ไปเด้
ลืมแล้วฮะ
มา ตา
เรามาเผาเรามาเป็น
ตา
แม่ค้าขาย
นักคนไปกินอยู่นะแล้วไป
เครื่อง <laughs> ขายเครื่องสองมื้อแล้วอาค่าแรงงานเราจะก้อนแล้วนะ
หากอดผู้นั้นเลย
แล้วต้องคุ้มเลยนะเนาะเอาให้คุ้มนะ
ร่วมแล้ว ผู้แล้วบัดนี้บุญผู้ได้ลาสิบาสบายดีเด้อป้าลุงี
โดยสบายด เนาะพี่น้องเอ้ยบุญบ่บุญ
มา บุญมามือมาห่อกระต้มอยู่พี่เนาะข่อยสิตัดตอง
มาห่ออยู่เฮือนพี่แหละมื้อใดมื้อใส่บาตร
มือเพิ่นมือมันเสาร์
มันเช้าฮะ
ถึงมือรับ เอามื้อนี้เก้าค่ำหั่น
ก็ต้องได้มาตั้งแต่มื้อวันศุกร์พี่จ้ะ
อืม
เพราะว่ามาเตรียม
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดผ้าขาวบ่เฮา
ชัก ตัวจมแล้วมัน จังเฮ็ดนี่นะเฮ้ยว่า
เฮ็ดผ้าขาวพร้อมบ่
เฮ็ดน่ะพอนนลงแล้วพอจะบ่ได้มาลงลงเรา พอนนแล้วลง
เฮ็ดผ้าขาวเลิกเนาะ
แม่น
มีแต่บ่าวเซนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลงผ้าขาวเลิกแล้วก็
ตู้นอนนะ
ผู้ใด ลงผ้าขาวเลิกก็ตื่นตั้งแต่ตี 2พี่ได้พี่น้องเนาะแม่น
ที่สอง แต่ไป3 โมงยังบ่ทันหมู่ได้นั่งนอก
2 โมง 2 โมงตี 2ตื่นมาแล้วก็ ลงแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนหลายถ้าลงผ้าขาวเลิกแล้วก็บ่ได้ลงใส่บาตรนำหมู่ได้ลาวมาขึ้นมาแล้วก็นอนเด้เพิ่นแล้วก็ประมาณ6 โมงเช้า ตื่นตี 2ยาดี
เอาเบิดแต่ว่าพวก
นะอันนั้นได้สาวแล้วบ่ ไฟโคมน่ะเอาแล
เด้ถุงลายเด้
มาสั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดแนวเหลาตอกพี่น้องเอ้ย ไปลองเบิ่งอยู่ ได้ย้อนอยู่บ่ <laughs> ยาดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่น่ะ เพิ่นกินเพิ่นว่า ไอ้ละลายไขมันในเลือดในหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแช่กินคือชาคือหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่ฮ้านคือเก่า มื้อนี้พี่น้องเอ้ย กี้ว่าสิไปส่งเพิ่น ว่าสิไปส่งอันเพิ่นอยู่โฮงเฮียน แล้วก็ให้แม่ตู้ไปเลย แม่ตู้ก็ได้ เพิ่นก็ได้ว่าบ่อยากให้แม่ตู้ไปบ่ เพิ่นว่านะ
บ่ แม่ตู้ไปบ่ไปก็ย่า แม่ตู้บ่ต้องไปส่งมันหรอก
<laughs>
เอาไปนั่ง
เออ ไปเด้อ ยังหลายก้อนอยู่บ่
สี่ก้อน
เอาไปแล้วบ่ ยาเป็นพวกยาพะรุงพะรา เอาไปติดไว้
พ่อเจ้าเอามื้อนึง
เอาแล้วบ่
เอาชุดหนึ่ง
เออ
ไว้เฮือนชุดหนึ่ง
เฒ่าโอมันน่ะต้องพกยานะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พกยา
จักยามายังมายาแหละ แชมพู แชมพู
ตู้จมหน้าร้านมาถ่าได้ป่าเดี๋ยวจัด
สิย่างไปลัดแล้วบ่บัดนี้
ย่างไปลัดได้อยู่ค่ะ บางอย่าง
คิดว่าไปส่งเพิ่นโลด เห็นฝนตกก็เลยบ่ได้ไปเลย
ฝนตกแล้วก็สิมา
แล้วก็เลยย่างไปเอา ไปลัดไป
ไปหน้าแล้วก็เอ้ย ไปหน้าแล้ว
มีอยู่บ่อยู่หน้าน่ะ นี่นะ ยาแดงนี่ว่าเอาไปใส่แผล
ยังอยู่ ยังอยู่เลย
ไปลงเกาตัวเอง จนว่าเป็นแผล
เกาตัวไหน ยุงกินนะ แต่เบิ่งน่ะ
น่ะ จนแดงจะวาย รักษาดีๆ เด้อ นอนนะเจ้า
ต้มยุงตายตัวหนึ่งเลย
เออ
ตายตัวหนึ่งเลยได้ดิแก
มีประวัติด้วยเนาะพี่น้องเอ้ย นอนออก ไอ้นอนออกจากคนนี่ นอนออกจากคนเป็นครึ่งโล อุ้ย ว่ะ เราออกมาแล้วบ่ ยังบ่ได้ถามพ่อนนท์อยู่ เราออกมาแต่โฮงหมอแล้วบ่ แนวใดแม่น้องตายก็ได้ พี่น้องเอ้ย
หน้ากันเด้อ
โดย ไป ค่อยไปค่อยมา
บ๊ายบาย ไปหน้าป้าเด้อมื้อนี้
เอาละบ่ กาฟงกาแฟ
เอาเลย
อันนี้ได้บ่ได้เอาบ่สรุป
อ้าว คือมีอยู่นะ
เอาไปไว้โลดเป็นหยัง
ไปบ่
ไปโลดเด้
ไปเขียน
เออ ดีกว่าบ่มีไปหาใส่กระบือกระบ้าง ไป ค่อยไป บ่ได้เอาบ่เบี้ยหมากลำไย ป้าแม่นใหญ่ก่อนติ บัดได้ทาง บัดอันทางแห้งเอารถจักรมาจั่งเอาไปก็ได้
จักรมาฮอดก็เอา
เออ เออ ใส่ถุงหิ้วไป ไป ค่อยไปค่อยมา พุ้นแหละใกล้สิฮอด อันเฮ็ดขนมอีกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นจั่งสิมา มามื้อวันศุกร์เด้อ มามื้อวันศุกร์เด้อ เตรียมใส่วันเสาร์อะ ใส่บาตร โดย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่นำหลานสองมื้อ รถแก่หยังเด้ มีแต่หมากพริกหมากพร้าว เตอ เราไปส่งเขาเจ้ามั้งนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มาส่งคน เทิงผ้าก็มืดครึ้มอยู่ป่าดุงเลยเนาะ ฝนสิตกอีกบ่ เมื่อเช้านี้ก็พากันใส่เสื้อกันฝนไป ไปส่งอานนท์น้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ยันตกลัดทางอีกพอแฮงได้เนาะ แม่น้องอานนท์กำลังหายนี่พี่น้องเอ้ย นับบ่วงเอา <laughs> บ่มีตาซิง นับบ่วงเอา เพราะว่ายันว่าเพิ่นบ่อยากซื้อเบิดถุงใหญ่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากซื้อไปเฮ็ดด้ามเล็กด้ามน้อยหั้นนะ ก็ได้แบ่งขายพี่น้องเอ้ย ถุงน้อยเอาเนาะ หายต่อก่อนพี่น้องเอ้ย หายต่อก่อน บาดนี้อยู่คนเดียวเหงาหงอยอีกแล้ว แม่ตู้มาอยู่นำสองมื้อไปป้าแล้วพี่น้องเอ้ย มวยเราก็ขายเบิดเลยเด้เนาะ ขายเบิดแล้วยังเหลือแต่ติบข้าวปู่อานนท์ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา
อ้าว ไปคบกันอยู่เพื่อนแม่สิพันน่ะกลับมาอีก
คือได้กลับมาเบิด 2 บาท
สบายดีเนาะ
สบายดี
ได้มาฮอดจนฮอดบ้านน่ะเนาะ ก็ไปกลับเมือเฮือนก่อนได้ว่าอยากกินน้ำแล้วว่า
ว่ามาว่าคือผัวแท้ตัว
โอ้ยเนาะ
คือไปได้อยู่
อืม
เอาเงินให้แม่
กินน้ำ กินน้ำเย็นเนาะ
เมื่อกินน้ำเย็นก่อนแล้ว
พุ่นแล้ว อยู่ตู้เย็นพุ่นแล้ว น้ำเย็นก็ได้
มาครับ
โยบ่ถามเมียบ่ไปจักเทื่อติ
ห่วยอ่ะ ย่างฮอดเฮือนหมดเลยแล้วบาดนี่ตัว
อันนี้มาเอาเข้ากระแลงเลยน่ะ
เอ้ย มีอีกบ่
มีอยู่ถุงหนึ่งไง อยู่ในฮะ แม่ตู้ย่างไปฮอดไสซะ
เอ้ย แล้วแม่สิพันน่ะแน่ กำลังเข้าเอาเงินให้นางแม่
เออ
นั่นจ่อ เออ นี่แหละ
แม่
ฉะนั้นว่า
เงินใหม่เฮาเลยแม่ตู้ว่ะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนในขันบดอยู่กับ
บ่โทรถามเพิ่น เพิ่นบ่เอาหยังบ่ อย่าว่าเพิ่นอยากได้อันนั้นอันนี้นำหันค่า
อยากเพิ่นบ่ได้เอาหรอก เพิ่นบ่ได้เว้าได้เช้านี่
โอ้ มามันนี่คือมีติบข้าวเฮ้ย
ติบข้าวของปู่อานนท์น้อย
เออ ท่านเอามาหาหน่วย
นี่ก็คือ
ห้าหน่วยแม่นหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง
ยังบ่ได้ขายบ่
ยังบ่ได้ขาย
เออ
แต่ว่ามวยเบิดแล้ว มวย
มวยเบิดอีกแล้ว
มวยเบิดแล้ว เงินก็เบิด มวยก็เบิด ไปตู้เอาไปซื้อยาเบิดเลยเด้ บ่แม่นยานะ ซาเนาะ
ซา
ซา
ได้เอาแล้วหน่วยหนึ่งหากบ่ได้เอามา
เอ้า คือบ่เอามา
ไว้ซะ
เออ เอามาเมียนปะอันอยู่ห้านพี่ลูกวะ
ซื้อซา 300,000
อันเดียวให้มันได้หน่วยหนึ่งเนาะ จะให้สว่างก่อนเนาะ
เออ เพิ่นสั่งติบ่ ให้เพิ่นก่อนติ
เออ มันดียังตัวนี้นะ
ไขมันในเส้นเลือด
เออ อันว่า
เส้นเลือด
กับโอบตับมาแล้ว
เออ นั่นไม่ทาซอนนั่นบ่
กินอันนี้ได้เบานี่
เออ
เพิ่นมาเบาเพิ่นอะ
มันถือก็เอาอีกของเบิดกันเนาะ
เออ มันถือก็
เราสั่งมาหาผู้เรา
เห็นแล้ว
ทดลองมึงอยู่หะมีบ่ไหมมาทดลองมึงอยู่หะ
อ๋อคุณแม่ไปใส่ล้อมึงอยู่หน้าบนนะ
มันเดาแบบใดอันนี้นะ
นะที่ว่าประตูเฮ็ดไม่ใช่แต่ก็มันเอามาให้เลยแหละเนาะ
แนวเดาตอก ให้อัน
เออไม่ใช่เด้ไม่แล้วก็
ให้ลุงเบ้เฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
แนวตะลองนั่นแหละ
อืมใช่ละ
เออ
ใช้เฮาเอาไม้ใส่หม้องใดนะ
ใส่พืชไม้เชิงเด็กอยู่แล้วใส่เด็ก
เออเด็กมันบ่นี่นะเออ
อืม เด็กมันเบิดนี่แล้วนี่แต่ใบซองอันนี้นะชื่อน่ะ60 นั่นนะ
เออ
เราเฮ็ดให้ซื่อๆนะ
เฮ็ดให้ซื้อ
สำขายนะอันหนึ่ง150,000บ่แล้วว่าน่ะ
เออ แม่นแล้ว
อืม
เพราะว่าซื้ออันน่ะบ่องเดามันทันได้เนาะแม่เนาะก็เบิด
ปั๊บเอามันว่าประตูจะได้บางได้หยังกับปั๊บมันน้ำน็อตนี้ตูดออกตูดเข้าได้มันว่า
6 5 5 60เด้
เออเข้าใจ
มันว่าบ่เข้าใจ
เออ
<laughs> จักว่า
ใบได้ทีนี้ได้ใบครบเลย
แล้วว่าอัน
เออใบกบ
จักว่าเฮ็ดอันแล้วว่าเฮ็ดให้ซื่อๆความหมายแล้วว่าอันเราอยากได้มุ้ยแล้ว <laughs> เราอยากได้มุ้ยหน่วยหนึงก็จัก
เออเนาะ เออ
มันเลยนึงทีแล้วเอาไปเลยได้เรายังบ่ได้จ่ายเงิน
เออ เออก็ให้
ชุดแรกน้ำมันปูนเฮ็ดได้เฮาบ่ได้เฮ็ดเด้
เออก็เอาให้เพิ่นเลยแหละเฮาก็ได้ตัวนี้นำเพิ่นเนาะ
เออได้ตัวนี้แล้วเพิ่นเราก็ว่าเออ
แม่น เออ
แต่ยันว่าพ่อมัน
เออแต่ว่านี่เพิ่นเอาไปมันยากจะซื้อแต่เปลี่ยนเอาตัวใหม่ก็ได้แล้วเนาะ
สิเป็นหยัง
ยังบ่ได้ขายเนาะ
บ่ได้ขายที่
เออยังบ่ได้ขายเอาตัวมันเย็นเอาบ่กินอยากได้ก็ซื้อดิ
อยากได้เงินชื่อดี
เออ
ไปว่าสิมาบัดเอ้า
ได้ข้าวกระแดงเบิ่งเอาข้าวกระแดงมาไว้
เบิ่งคือผัวตัวเบิ่งคือพ่อน้อยแท้
เออ โอ้มวยขายดีเนาะมวยเนาะ
แม่นมวยเบิดได้บ่อยู่ซำมีเอามาไว้โลดแหละ
เออนายนั่นบ่เอานะนายการบ่เอาไปเลย
บ่
บ่แม่บอกว่า เรามาเห็นว่านี่
ป้าขันเราบ่จักหรอกเรายังบ่ทันได้ย่างมา
โอ้ยอันนั้นแล้วท่านน่ะมามัน
แค่รถทานพุ่นเนาะ
คานอยู่
ยันบ่อื่นพุ่นเรามาซำเจ้าเอามาก็เราก็สิมาแวะเบิ่งอยู่ดอก
เขาก็เอามาเนาะ เอาใส่ไว้ข่อยไหม้ก่อนกระดูก
เพื่อไปติ
อืมเจ็บหัวนั่น
เป็นหยัง
มาเอาอัน
น้ำมันดมบ่
นี่ก่อนพี่น้องอะลืมเอามักพริกออกมาตากไว้
เออเฮาก็มีแนวผ่านแนวต้อนแนวเฮาก็เนาะ
เออแบบแต่อุ่นใจแท้
โอ้ถ้ามาหาลูกหาเต้าก็มีไก่เพื่องหนึง
ว้าวเด้อ คุณเราได้ไก่มาฝากนะ
ของโปรดหลานนะก็บ่ได้ป้าอันขลอน
เออ บ่ปะ ปิ้งเรียบร้อยแล้ว
ดูอ้วนคั่วไก่บ่
เออ บ่มีหยังกินเนาะ
เอา
ตัวว่าอยู่ผู้เดียวนี่เลี้ยงเพื่อหยังไก่นี่
ปานนั้นได้เฒ่าเราเป็นห่วงติ
เออ
ครับผัวเพิ่น
เออบัวเพิ่นสิเวลา ตาเฒ่าเพิ่นกินไปซังเด้ว่ะจังว่ากินต้มหน่อไม้อันไว้ให้มาจักหัวสองมื้อเพิ่นว่า
เออโอ้ยนั่นกินสองคาบหนึงเนาะ
โอ้ยว่าปลาน้ำนองก็มีว่าเราก็หากินแล้วว่ะ
ปลากินบ่ได้แล้วน้ำได้เด้
ยันว่าซีดเบ็ดเอาก็บ่ได้บ่
อืม บ่ซื้อเอาบ่เนี่ย
ใช่ บ่แล้วบ่ได้ซื้อแล้ว
บ่ แม่นนนะกะ
เฮากล้าเอา
มันอันนั้น
เออ
ชาวบ้านนั่นก็หาเลือกตัวกกใหญ่ไปปลูกนำให้เพาะ
มันสั่งโจจะได้พอมันคือ
ได้อย่างน้าบ่ได้
ออกพรรษาก่อนบ่จึงปลูก
เออ
พอดีแล้ว
ออกคนชอบคนป่าผู้พันมันต้นใหญ่แข็งแรงนะ
พอดีให้มัน ใหญ่แข็งแรงจึงปลูกเนาะ
อืม
มันแบบว่ากินแน่ มันในน้อยนวลหนาหวานก็เลยเออก็เลยอันเพาะไว้
พันนี่นะ เออเฮ็ดแบบนี้แหละดี
ไม่ใช่มันจะดีมันลงพีอาแล้วก็ลงรถพีอา
ได้หลายต้นเติบเลยเด้ ตอนนั้นซื้อ
ปลูกวิธีใหม่บัดนี้สิเฮ็ดคือเฮาเห็นน้องคิมเนาะ ตั้งไว้แล้วแหละป่วยดินก้มเอาเนาะ
งามนะพี่น้อง พอดีแล้วปลามันให้มันใหญ่ตัวเลย
เออ
ปลามันใหญ่สะก่อน
เออ
ไปแล้วบ่บาด
เออไปเลยเด้อบัดนะสบายดีเออ
ไปพ่อกัน โดยสบายด
เออีไปเลยได้บาทเนี่ย
<laughs>
จังมื้อใดแล้วจะได้มาใหม่บัดเนี่ย
พูดแล้วบรรจุพูดแล้ว
เออ
เพราะว่ามาเฮ็ดขนมเด้เนาะ
เออแม่นแม่นพุ่นแล้วบาทเนี่ย
บรรจุพูดแล้ว
เออ
<laughs> ลูกค้าเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยไปเดินทางปลอดภัยพ่อกันไหม
เออ เออเอาไปเด้อ
ยังล่ะ นี่ขนมเฮาก็เอามาเมื่อวานนี้ก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ยขอบใจ
ว่าเสื้อกันฝน
หืม มายังก็
เสื้อกันฝนแล้วนะ
มันเป็นหยัง
คืออาบหญ้าอยู่ว่ามันจูดขี้เหยื่อพุ่น
เอ้าลมพัดแล้วนะมันตกแล้วนะ
เก็บไว้
เดี๋ยวสิไปเก็บไว้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องอนนท์ก็สิได้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อบัดนี้ป้าดุงเอ้ยพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ดำลาไปแล้วเนาะเบิ่งเอานี่เอาเข้ามาไว้ก่อน แบ่งพี่น้องแบ่งขาย ดำลาไปแล้วพ้อกันใหม่เด้อป้าดุงเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเนาะแม่น้องอนนท์ก็ไปแล้วบัดนี้เนาะอยู่เผาห่านคือเก่าสบายดีพี่น้องเอ้ย